Bounds.
เอาเลยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม ราดเดออนเอิร์ด กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ผมจะมาทำการเปิดกล่องของรางวัลนั่นเองของฤดูกาลที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะเพราะผมอยากได้ skin มอไซค์คิตตี้มากเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็อีกไม่กี่วันก็จะหมดฤดูกาลที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับก่อนอื่นต้องขออภัยที่หายไปนานนะครับหายไปเกือบครึ่งเดือนเลยทีเดียวนะครับนะก็มันก็มีอีเวนต์หลายๆอีเวนต์ใหม่โผล่มานะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าไม่ใช่อีเวนต์ใหม่สิก็เป็นอีเวนต์เดิมๆนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นห้องแลบไม่ใช่ไม่ใช่ห้องแลบนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นบังเกอร์บี้นะครับท่านผู้ชมนะอีเวนต์อ่าสังเวียนก็มานะครับหลายๆอีเวนท์ที่ผมไม่ได้ทำคลิปลงนะครับเพราะมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมอะไรมากมายเนาะก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงนะครับนะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการเปิดกล่องนะครับเพราะผมมีดาวอยู่เยอะมากนะครับประมาณสองร้อยกว่าดาวนะครับเนื่องจากว่าผมได้มาจากอีเวนต์นักสะสมนะครับทำไมผมถึงได้ดาวเยอะขนาดนี้จากอีเวนต์อีเวนต์เดียวก็เนื่องจากว่าอีเวนต์นักอีเวนต์นักสะสมเนี่ยพอเราทำเสร็จเราสามารถกด reset ได้นะครับผมก็ได้เติมเหรียญไปนะครับผมเติมประมาณสามร้อยกว่าบาทได้ เติมไปประมาณเติมไปประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับท่านผู้ชมนั้นได้ก็ได้มาพันกว่าเหรียญเนาะก็เลยใช้วิธีการ reset เอานะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดของเปิดกล่องรางวัลกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะเนื่องจากว่าผมอยากได้ skin ของคิตตี้มากเลยนะโอเคเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ามาดูที่กล่องแรกนะครับผมนะกล่องแรกก็จะเป็นขอเป็นยาแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะก็ไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเก็บ skin ของโมเดลมอเตอร์ไซค์ให้ครบนะก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ผมแทบจะไม่ได้เล่นแทบจะไม่ได้แตะเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ตั้งแต่อ่าอีเวนต์ของการสกัดมาก็คือไม่ได้เข้าเกมเลยนะครับนะเนื่องเนื่องจากว่ามีธุระหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมนะก็คือแทบจะไม่ได้เข้าเกมเลยเนาะแล้วก็คอมเมนต์ก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมเลยนะครับท่านผู้ชมก็หลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ก็เนื่องจากว่าผมก็หายไปนะแบบหายไปแบบหายไปเลยนะครับไม่ได้แจ้งล่วงหน้าอันนี้ต้องขอต้องขออภัยจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะมาทำการเปิดกล่องในของฤดูกาลของซีซั่นนี้นะครับแล้วเราแล้วเราค่อยมาเริ่มเล่นใหม่ของฤดูกาลหน้าเนาะอ่าเดี๋ยวเราไล่เปิดกล่องกันเลยนะครับมีอยู่สองร้อยกว่าดาวนะครับไม่รู้ว่าจะพอที่จะอ่าเปิดเอา skin รถหรือเปล่าเนาะ อ่าโอเคนะครับไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ซี โฟร์ กับสกาเหรอ ผมผมอยากได้ ซี โฟร์ มากเลยอะเพราะว่าผมปล้นบ้านบ่อยนะครับสกาสกาไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเอาเป็น ซี โฟร์ ดีกว่าไหม เนาะโอเคเอาเป็น ซี โฟร์ แล้วกันนะ อ่าไปกันต่อนะครับอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าดาวเนาะ อ่าของรางวัลก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็มาลุ้น skin มอเตอร์ไซค์นะครับพอผมนะเพราะว่าบัตรม่วงก็แทบจะไม่ออกอยู่แล้วนะเปิดแต่ละครั้งแทบจะไม่ได้บัตรม่วงเลยเนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเปิดไปเรื่อยๆนะครับเป้าหมายของเราคือ skin คิตตี้นะครับก็คือได้ skin คิตตี้เราก็จะ อ่าถือว่า mission complete แล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ได้ยินข่าวมาว่าซีซั่นหน้าเขาจะอ้าวมาแล้วนะครับผมนะโมเดลแรกนะครับผมนะเป็นโมเดลอะไรโมเดลป่าเถื่อนนะครับผมมาแล้วนะครับได้นะได้หนึ่ง skin แล้วนะครับผมยังเหลืออีกสองนะ โอ้โหได้ถังแก๊สแล้วก็ปืนผู้พิทักษ์ผมเอาเป็นปืนผู้พิทักษ์แล้วกันเนาะเพราะถังแก๊สผมแทบจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะผมได้รถ เอ ที วี แล้วนะก็ได้ยินข่าวมาว่าซีซั่นหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากไม่ไม่เป็นดาวแล้วนะครับจะเป็นแต้มจะเป็นแต้มแทนนะผมก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะก็ไม่ค่อยได้ตามข่าวเหมือนกันเนาะก็เนื่องจากว่าก็ไม่ได้เล่นนานนะครับเกือบครึ่งเดือนคือไม่ได้เข้าเกมเลยนะครับครึ่งเดือนที่ผ่านมานะไม่ได้เข้าเกมเลยเนาะ โอเคอีเวนต์ต่างๆก็เลยไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกของรางวัลเป็นปืนซะส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะก็เขาว่ามาว่าก็ซีซั่นหน้านะครับผมมันจะเปลี่ยนจากดาวนะครับเป็นแต้มผมก็ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนยังไงเหมือนกันเดี๋ยวคงต้องมารอดูซีซั่นหน้าเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะจบซีซั่นแล้วนะครับท่านผู้ชมนะช่วงนี้อาจจะทำคลิปน้อยลงหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะโอเคเอาเป็นปืนแล้วกันนะผมจะเลือกปืนเป็นหลักนะครับท่านผู้ชมนะไอเทมอื่นๆก็จะไม่ได้โฟกัสอะไรมากมายนะอันนี้ถังแก๊สกับอาชิ้นส่วนโรงงานเอาเป็นชิ้นส่วนโรงงานแล้วกันนะถังแก๊สมีแล้วนะครับผมมีได้รถ เอ ที วี แล้วก็ไม่รู้จะเอาถังแก๊สไปทำอะไรเนาะโอเคเปิดกล่องของเรามาไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับเลือกของรางวัลไปเรื่อยๆนะก็เนื่องจากว่าที่หายไปนานมันเป็นช่วงเปลี่ยนงานนะครับท่านผู้ชมผมย้ายที่ทำงานใหม่เนาะก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงกลัวอะไรหลายอย่างมันจะลงตัวนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะก็คือเกมนี้ไม่ได้เล่นเลยนะก็เศร้าอยู่เหมือนกันนะครับอยากอัดคลิปลงมากเลยโอเคเอาเป็นปืนแล้วกันเนาะยังยังเหลืออีกสอง skin นะครับเหลืออีกประมาณเก้าสิบกว่าดวงนะครับเก้าสิบกว่าดาวนะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าสำหรับ skin อื่นๆนะเอาเป็นเลือกเป็นบัตรตำรวจแล้วกันเนาะโอเคนะครับนะก็กิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่ผมไม่ได้ทำลงนะครับเป็นกิจกรรมใหญ่ๆของซีซั่นนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็หลายๆกิจกรรมอยู่นะไม่ได้ทำลงแต่ส่วนมากก็จะเป็นกิจกรรมเดิมๆนะครับนะไม่ได้มีอีเวนต์ใหม่มากมายตอนนี้ก็จะมีเพิ่มเติมมาก็คือไอ้นี่นะครับท่านผู้ชมนะก็คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะอ่าภารกิจในเรื่องนะครับท่านผู้ชมนะภารกิจในเรื่องก็มาเยอะนะครับตอนนี้ผมก็ได้ซ่อมกำแพงซ่อมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ได้ทำคลิปลงเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าภารกิจเรื่องเรื่องเนี่ยมันต้องใช้เวลานานนะครับผมกว่าเราจะเตรียมอุปกรณ์ครบกว่าจะเตรียมของครบผมก็เลยรอรอเล่นเคลียร์จบทีเดียวผมค่อยมาทำคลิปลงให้ดูทีหลังเนาะโอเคนะครับโอ้โหเหลือห้าสิบกว่าดาวนะยังไม่ได้ skin อีก skin ที่สองเลยนะจะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมนะก็คืออยากได้มากนะครับ skin คิตตี้ตอนแรกก็คือถอดใจไปแล้วแหละแต่พอดีเข้าเกมมาแล้วมาเจออีเวนต์นักสะสมพอดีก็เลยยอมลงทุนเสียสองร้อยเจ็ดสิบบาทเพื่อจะเติมเหรียญนะครับแล้วก็จะเอาเหรียญมากด reset ภารกิจเอานะครับท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเนาะโอเคนะกดไปเรื่อยๆนะครับของรางวัลก็จะเป็นของรางวัลจิปาถะทั่วไปนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายโอเคนะครับเหลืออีกยี่สิบกว่าดวงจะทันหรือเปล่าเนี่ยโอ้อีกตั้งสอง skin อ่ามาแล้วครับท่านผู้ชมนะ skin ที่สองโอ้โหมาพร้อมกับบัตรม่วงเลยนะเสียดายนะครับแต่ผมจะเอาเป็น skin มอไซค์ไว้ก่อนนะบัตรม่วงค่อยหาทีหลังก็ได้เนาะโอเคนะครับผมได้สอง skin แล้วนะครับนะเหลืออีกสิบกว่าดาวนะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่านะโอเคโอเคครับผมเหลือเก้าดวงนะครับกล่องสุดท้ายออกไหมลุ้นหน่อยกล่องสุดท้ายโมเดลได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะเรียบร้อยนะครับผมนะไม่ได้ skin คิตตี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการอ่า reset ภารกิจใหม่แล้วเราจะไปทำการไอ้นี่ใหม่นะครับผมนะไปทำการเก็บโปสเตอร์ใหม่เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปไล่เก็บโปสเตอร์ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ reset ภารกิจของอ่านักสะสมนะครับนะใช้ห้าสิบเหรียญเนาะพอดีผมเติมเหรียญมาเยอะนะครับได้มาพันกว่าเหรียญเลยโอเคเดี๋ยวเราไปไล่เก็บโปสเตอร์แล้วเราก็เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ เอาละนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บโปสเตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเป็นโปสเตอร์ของนักสะสมเนาะก็ได้มาอีกประมาณร้อยกว่าดวงนะครับนะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะเหลือ skin มอไซค์ก็คือ skin คิตตี้ skin เดียวนะครับท่านผู้ชมนะอยากได้มากเลยผมชอบเป็นคนชอบสีชมพูอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคเปิดกล่องไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะร้อยดวงนะครับประมาณยี่สิบกล่องนะไม่รู้จะโผล่หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมโอเคเอาเป็นยาฟื้นคืนชีพนะครับผมนะ อ่าต่อไปก็ยังเป็นของจิปาถะทั่วไปนะครับผมขอเลือกเป็นอาวุธซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธระยะประชิดหรืออาวุธปืนนะครับผมจะเลือกเป็นอาวุธซะส่วนใหญ่เนาะเพราะอย่างอื่นผมก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคตรงนี้เป็นเหล็กนะครับนะยังเป็นของจิปาถะทั่วไปอยู่นะครับยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคส่วนตรงนี้จะเป็นมีดเนาะ ไม่ อ่าตรงนี้จะเป็น ซี โฟร์ กับยาฟื้นคืนชีพเอาเป็น ซี โฟร์ เป็นหลักนะครับหลายคนอาจจะเลือกปืนดีกว่านะครับแต่สำหรับผมผมปล้นบ้านไว้เพราะงั้นผมจะเลือก ซี โฟร์ เป็นหลักนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคก็รวมๆแล้วใช้ประมาณสามร้อยกว่าดวงนะครับผมไม่รู้ว่าจะเปิดพอหรือเปล่าเนี่ยยังเหลืออีกร้อยดวงเนี่ยไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับดาวอ่าตอนนี้เหลือประมาณห้าสิบแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดต่อนะครับผมนะ ยังไม่โผล่นะครับท่านผู้ชมนะยังไม่โผล่เลยเหลือสี่สิบกว่าดวงแล้วจะทันหรือเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะครับผมนะ อ่ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ skin คิตตี้นะครับท่านผู้ชมได้มาแล้วนะครับสีชมพู <laughs> โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ skin รถทั้งสาม skin นะครับนึกว่าจะไม่ครบแล้วนะครับนะโอเคก็เหลืออีกสี่สิบกว่าดวงก็ไล่เปิดของรางวัลอื่นๆไปนะครับนะก็เก็บเรียบร้อยนะครับผมสาม skin ของซีซั่นนี้โชคดีที่ภารกิจสุดท้ายมันมันเป็นภารกิจของของนักสะสมนะครับท่านผู้ชมนะก็เนื่องจากว่าเราก็สามารถ reset ได้แล้วก็ทำภารกิจใหม่ได้นะครับนะก็ผมก็ยอมลงทุนไปสองร้อยเจ็ดสิบบาทเพื่อจะเติมเอาเหรียญนะครับก็ถือว่าได้ skin ครบทั้งสาม skin ก็คุ้มอยู่นะครับท่านผู้ชมนะก็เรียบร้อยไปแล้วนะสาม skin นะครับนะซีซั่นหน้าเขาจะเปลี่ยนจากดาวเป็นแต้มซีเป็นแต้มอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะก็เห็นในกลุ่มมานะครับท่านผู้ชมก็ก็ต้องรอติดตามเพราะอีกไม่กี่วันก็จะจบซีซั่นแล้วนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเหลืออีกอ่าเหลืออีกประมาณ อ่ากล่องสุดท้ายแล้วนะครับผมเลือกเป็นระเบิดแล้วกันเนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับนะสำหรับอ่าเปิดกล่องรางวัลเอาโมเดลรถนะครับนะทั้งสาม skin ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอบนี้นะก็เก็บไปทั้งสาม skin เลยเนาะก็ดีใจนะครับได้ skin ปุกปุ้ยมานะครับผมเป็น skin คิตตี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการกลับบ้านกันก่อนนะครับนะเพื่อที่จะไปดู skin รถนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะครับนะ อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านกันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดู skin รถก่อนนะสาม skin นะครับได้มาเมื่อกี้เป็น skin อ่าคิตตี้นะครับผมใช้สีขาวสิบสีแดงสิบห้าแล้วก็สีดำห้านะครับท่านผู้ชมนะต่อไปก็จะเป็นไอ้นี่นะครับผมนะ skin ต่อไปที่เราได้มาก็จะเป็น skin การเดินทางนะครับอยู่ไหนวะท่านผู้ชมหาก่อนแป๊บอ่านี่ไงครับผม skin การเดินทางนะ ใช้สี skin การเดินทางนะครับท่านผู้ชมอ้าวอยู่ไหนล่ะเมื่อกี้ อ้าวนี่นะครับผมนะ skin การเดินทางใช้สีเหลืองสามสิบแล้วก็ใช้สีน้ำเงินสิบนะครับผมนะ แล้วก็จะมี skin นึงเป็น skin ป่าเถื่อนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะเดี๋ยวเราเอาขอเอาสีมาเติม skin ปุกปุ้ยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะใช้สีขาวเท่าไหร่เอาของกล่องกล่องมันตันทางเดี๋ยวแป๊บนึง เออเดี๋ยวยกกล่องกล่องยกกล่องออกก่อนนะครับ โอเคเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะโอเคเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม อ่าเราใช้สีขาวนะครับผมนะใช้สีแดงใช้สีขาวสิบห้านะครับสีขาวสิบห้าหรือยี่สิบจะไม่ได้แล้วก็สีดำห้าแล้วก็สีแดงสิบห้านะไม่รู้เอาไปเผื่อไว้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมแล้วเราจะมาเติมสีรถกันนะ โอเคอยู่ใน skin คิตตี้อยู่อันสุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมใช้สีขาวสิบนะก็เรียบร้อยแล้วครับได้มาแล้วนะสวยนะผมชอบนะผมชอบ skin นี้มากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคยังเหลืออีกสอง skin ก็คืออีกสองโมเดลก็คือโมเดลป่าเถื่อนแล้วก็โมเดลการเดินทางนะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันใช้สีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวจะเติมให้เสร็จเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะ อ่าตรงนี้ตรงนี้การเดินทางอยู่นี่นะครับผมการเดินทางใช้สีเหลืองสามสิบใช้สีใช้สีน้ำเงินสิบนะครับท่านผู้ชมนะต่อไป skin ป่าเถื่อนนะป่าเถื่อนมาดูนะฮะ ป่าเถื่อนใช้สีเหลืองสามสิบใช้สีดำยี่สิบแล้วก็ใช้สีแดงสิบห้าโอ้โหใช้เยอะใช้สีเหลืองเยอะมากเลยใช้สีเหลืองเกือบหกสิบนะท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาสีมาพ่นก่อนนะครับท่านผู้ชมโชคดีที่ผมมีสีเก็บสีไว้เยอะนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราเก็บของกันก่อนนะใช้สีแดงเท่าไหร่นะ ใช้สีดำสีดำเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะอ่าใช้สีน้ำเงินนะครับผมนะ แล้วก็จะเป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองหกสิบนะจำได้แต่สีเหลืองนะครับ โอเคเอาไปเผื่อไว้นะเอาเผื่อเอาไปเผื่อไว้เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้สีไหนเยอะกว่ากันนะลืมละ มันใช้สีแดงสีดำแล้วก็สีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะรู้แต่ว่าสีเหลืองใช้หกสิบนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราเอาไปก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราไปที่อ่าโรงรถกันก่อนนะครับนะดู skin รถอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่เคยเปลี่ยน skin ให้ท่านผู้ชมดูเลยดูเลยมั้งนะนะถ้าจำไม่ผิดนะโอ้ดิ้นเป็นพันๆกันหน่อยต้องขออภัยนะครับไม่ได้อัดคลิปนานอยู่เหมือนกันนะ โอเคนะการเดินทางนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับนะต่อไปก็เป็นโมเดลป่าเถื่อนนะครับ โอเคเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เสร็จอันนี้เป็นของฤดูกาลที่เท่าไหร่เนี่ยดูไม่ทันนะครับผม เป็นของฤดูกาลที่สามนะครับอันนี้ของเป็นฤดูกาลที่สิบสามนะครับท่านผู้ชมนะเป็นของฤดูกาลที่สิบสามเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโมเดลคิตตี้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะฟุ้งฟิ้งขนาดนะ โอเคนะครับผมก็สวยใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าคุ้มค่าไปนะครับรอบนี้ก็ถึงจะไม่ได้เล่นก็ถึงจะไม่ได้เล่นก็เก็บ skin ครบอยู่นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับซีซั่นนี้ก็ต้องขออภัยนะครับผมที่ไม่ได้เล่นลงคลิปให้ดูเลยนะครับนะหายไปนานอยู่เหมือนกันต้องขออภัยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ซีซั่นหน้านะครับนะซีซั่นหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับก็สำหรับซีซั่นนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับนะท่านผู้ชมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะเจอกันครับผมนะสวัสดีครับนะ
Bounds.